รู้ไหมครับว่า เพศของลูกน้อยถูกกำหนดไว้แล้วตั้งแต่ตอนที่ปฏิสนธิเลย ไม่ใช่ตอนทำอัลตราซาวด์อย่างที่หลายคนคิดนะครับ เพราะทันทีที่ไข่ของคุณแม่ถูกผสมกับสเปิร์มของคุณพ่อ ก็เหมือนระบบร่างกายได้ล็อกรหัสเพศเอาไว้ทันที ไข่จากแม่มีโครโมโซม X อย่างเดียว แต่สเปิร์มของพ่อมีทั้ง X และ Y ถ้าสเปิร์ม X เจอกับไข่จะได้ลูกผู้หญิง แต่ถ้าเป็น Y ลูกชายก็มาแล้วครับ เรียกได้ว่าเรื่องเพศของลูกเนี่ย พ่อตัดสินใจตั้งแต่เสี้ยววินาทีแรกเลย แม้จะฟังดูเป็นวิทยาศาสตร์ แต่จริง ๆ แล้วมันคือความมหัศจรรย์ของธรรมชาติล้วนๆ ที่สำคัญการรู้เพศยังช่วยให้แพทย์ติดตามความเสี่ยงบางอย่างได้ง่ายขึ้นด้วย เช่นทารกเพศชายจะมีแนวโน้มเสี่ยงต่อการติดเชื้อบางชนิดมากขึ้นด้วย แต่ไม่ว่าจะเป็นเพศไหน ลูกของเราก็พิเศษเสมอใช่ไหมครับ จากคุณพ่อลูกหนึ่งที่กำลังหัดเลี้ยงลูก ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเรื่องราวอบอุ่นแบบนี้อีกในคลิปต่อไป